จากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สอง
ตลาดทำไมดูเงียบๆเขาถาม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ตลาด
มันเงียบอย่างนี้แหละ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
กล้องอยู่ฝั่งนี้ไหมคะกล้องอยู่ฝั่งเรามันไม่สว่างอ๋ออันนี้ของคุณพี่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ และเดี๋ยวช่วงเย็นถ้าปิดร้านยังไงไปวิ่งได้นะคะ ถ้าไม่ฝนหวังว่าค่ะ
มาแล้วนางไทยมาแล้วนะครับมาร่วมกันทำบุญฝากปัจจัยด้วยนะครับให้กับ ชาวสุรินทร์นะครับชาวสุรินทร์นะครับ ครับเราตอนนี้อยู่ช่างเย็บน่าจะ คึกคักนะครับช่วงเย็นเหรอ ช่วงเย็น เพจผมไลฟ์น้องทับทิมถ้าพี่ไทยพี่ท็อปจะอยู่อีกเพจหนึ่งครับ อยู่อีก TikTok หนึ่งครับ ผมจะตามน้องทับทิมอย่างเดียวเลยครับ พี่ไทยไปวิ่งครับตั้งแต่เช้าทุกวันครับยันถึงวันที่ 22 นะครับ ถึงวันที่ 22 เข้าถึงจังหวัดอุบลราชธานีใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง ตอนนี้อยู่สุรินทร์นะครับเย็นนี้เข้าศาลหลักเมืองสุรินทร์นะครับ มาไหมครับ อ๋อค่ะอ๋อใช่ครับมาไหมครับมากันไหมครับ วันนี้วันเกิดผมด้วยนะเนี่ยตื่นเต้นแต่ก็ไม่มีอะไรปกติ มันเป็นแค่วันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นี่แว่นนี่แว่น ตอนนี้อยู่วงเวียนอะไรอ่ะ ห้างทอง เกียรติเจริญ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 
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ น้องทับทิมมาบอกบุญถึงร้านเลยเชิญร่วมทำบุญของโครงการพี่บินได้นะคะ
ร้านห้างทองเกียรติเจริญ
น้องทับทิม
โครงการป้ายโครงการ ป้ายโครงการหน่อยป้ายโครงการโหเขาเฮียเขางงเฮียเขางงอยู่
น้องทับทิมสวยจังเลย ได้ค่ะ
ร่วมทำบุญได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปกับน้องทับทิมได้ค่ะ
เพราะว่าสองห้องเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปได้หนู
เดี๋ยวถ่ายให้ทางนี้
นะครับ มาอุดหนุนห้างทองเจียเจริญได้นะครับ จังหวัดสุรินทร์
ขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ร่วมทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญนะครับหนึ่งใบเทานะครับ
ขายทองเย็นเย็น
ร้านเจียเจริญนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ นี่ร้านทองคุณภาพนะครับ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมมายาลินได้ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็จะมา ใส่ร้ายป้ายสีกัน <laughs> ร้านสีร้านขายสีนะครับ อุปกรณ์ขายสีมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เลือกสรรนะครับ
ได้ค่ะ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ถ่ายรูปได้ลูก
เดนโซซิลเดนโซซิล เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
โอ้สาวข้ามมาขอบคุณนะ
งวดเส้งหง งวดเส้งหงนะฮะ งวดเสียงหงงวดเสียงหงภาษาจีนนี่งวดเสียงหงนี่ภาษาไทยอยู่นี่
วันนี้ผมโปรโมทให้หน่อยลูกน้องจะเซลฟี่น้องค่ะ
ที่ผมอ่านออกก็ว่ามีภาษาไทยนะครับ
เรามาช่วย
ต้องเซลก็ได้ครับ
เจ๊หนึ่งเมื่อกี้น้องบอกเซลฟี่โอเคลูกขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะอุตส่าห์ข้ามมา ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ เชิญค่ะ
ผมไม่อ่านภาษาจีนออกนะครับ ผมอ่านภาษาไทยออกนะครับงวดเส้งหง
ใช่เหรอ ของหนูที่ทำงานอยู่ไหนเนี่ยลูก
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ร้านป้ายสีนะ
ตรงตลาดอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องขา
แอดมินเราอยู่ไหมเนี่ย
ไปกรมปศุสัตว์น้องเขาได้นะคนเยอะเขาบอกน้องพาเข้าได้
แอดมิน ที่ไหน ที่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยเราเลยมาแล้ว
คืออะไร
เดินไปไกลอยู่ค่ะตรงตลาดสดอะค่ะตลาดสดนะคะ
อ๋อ นี่ทำอยู่กรมปศุสัตว์
ขอบคุณนะลูก
เดินมาไกลแล้วอะ เราต้องเดินหน้าต่อนะฮะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
นี่ ไงเสียงแม่ลีน่าจัง
น้องทับทิมมายาลินมาบอกบุญถึงร้านเลยนะคะ
ทรโขงยังสู้ไม่ได้
ค่ะ
ทรโขงยังสู้ไม่ได้นะครับ
ทำบุญป่ะลูก ทำบุญเหรอ
น้ำมะนาวน้ำผึ้งต้องเข้าแล้ว
น้องค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
ถ่ายรูปยังคะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยสัมพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ถ่ายรูปไหมคะ ขอบพระคุณมากจ้า
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
ไปไหนต่อ
อะไร
ทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุดท้ายหลังที่สอง
โครงการป้ายโครงการอยู่ไหน
ถูกทอดทิ้ง
ไม่สนใจหรอก
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ
เราไม่ได้สนใจ
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้ม
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ป้ายโครงการเข้าไปทันผมไม่ได้อ่านมองไม่เห็นนะครับมัน ฟิล์มมันกัน
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
เสือกกันเจ้าของเลย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
พ่อเสื้อตัวนี้พ่อเพิ่งได้มาเลยไหมเนี่ย
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้
เดี๋ยว พ่อเพิ่งได้มาเลยไหม
ที่เดินไปเดินมาเหมือนล่อไปนี่เองเนี่ย
กับผู้สูงอายุ ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ป้ายโครงการต้องเข้าแล้ว
ทำบุญกับน้องทับทิมอายรินได้นะคะ
ป้ายโครงการหันให้เขาหน่อยดิโธ่ ไม่หันให้เขาดูอย่างเงี้ย
โดนอ้าวถือเองเลย
โธ่ผมมีสามมือผมก็ถือให้แล้ว
ไม่ต้อง
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
เขาไม่ได้เรียกเพราะฝั่งนี้จะมีแต่ร้านทองไง
จากทุกคนมาร่วมบุญ
แล้วถ้าว่าไปฝั่งนี้จะเป็นร้าน
ร่วมบุญได้ค่ะ
ทำงานกันอย่างนี้ตายแล้ว
สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
จะมาให้ผมถือสามมือบ้าวะเนี่ยซ้าย
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ
ไลฟ์สด
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขา
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะ
ซ้ายไลฟ์สด ขวาถ่ายรูป
บุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
คนแม่
นำโดย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ซ้ายเยอะจังใช่ครับ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ระวังป้ายโครงการ
น้องทับทิมมาบอก
เขาจะรู้เราบอกบุญถ้าพูดเขาบางทีเขาก็ไม่ได้ยิน
ค่ะ
เลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อะไรนะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมอายรินได้นะคะโครงการบ้านสุขสุดท้าย
บอกไม่รับบุญ ร้านขายของ เห็นไหมเขาไม่ไลฟ์
ทำสร้างบ้านพักคนชรา
เนี่ยครับป้ายโครงการอยู่นี่ครับ
มีวิ่งของ
เขาถึงรู้เห็นไหม เขาถามว่าคืออะไรใช่ป่ะเราไม่รู้ว่าโครงการอะไรใช่ป่ะนี่ครับ
คิดว่าจะบริจาคให้ทหาร
เห็นป่ะเพราะป้ายโครงการเราไม่ถึงไงเขาต้องถามไง
ไม่ว่าต้องบอกว่าคนเขาไม่ได้อ่านเราไม่ได้อ่านเราก็ต้อง
เลยบอกเลยโครงการ
ได้เขาบอกได้เขาบอกได้
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้าน
แต่ตะกี้นี้เขาบอกไม่รับเหรอ
เขาบอกว่าทำบุญมาเยอะแล้ว
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ไม่เขาพี่เขาบ้าจี้โทษทีแม่เขาบ้าจี้
ใครก็บีบแกล้ง
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เย็นเดียว
อุ้ยเย็น มารบกวน
ใครต้องกินอีกรอบเขาเข้าเย็น
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
อยู่ศาลหลักเมือง ตอนเย็นศาลหลักเมืองนะคะ ของเราจะเป็นโครงการที่สร้างที่พักพิงให้กับคนชราที่ถูกทอดทิ้งนะคะแล้วก็มีห้องฟอกไตด้วยพี่บินเขาจะรับดูแลคนที่ไม่มีญาติอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ6 โมงเย็นถ้าคุณแม่ว่างไปศาลเจ้าพ่อหลักเมือง มาเลยค่ะแม่คุณแม่ออกมาแป๊บนึง
คืออะไรครับ
หน้าแม่สวย
ถ้า อย่างนี้เดี๋ยวผม สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เอากล้องให้พี่ทับทิมเซลฟี่ให้ก็ได้ลูก
ขอยืม300ยังไงอ่ะแอดมิน
ซื้อใส่แล้วหนูก็หนูซื้อก็หนูไม่ใส่นะแล้วหนูก็ไปขายคืนร้าน
เสร็จแล้วค่ะโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษทีนะคะที่เสียเวลา
ขายดีนะต้อ
มีใครยืม300ยืมในไลฟ์สดนี่นะ
เดี๋ยวจะค่ะเดินเข้าตลาด
ผมมองไม่เห็นนะ น้องเดิน
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
ที่เลยอ๋อผมจะไปทุกที่เลยงั้นผมขออนุญาตบอกด้วยนะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะโครงการพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับพี่ไทย
นี่ไงทางรถไฟข้างหน้า
สร้างที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
น้องทับทิมมาบอกบุญถึงร้านเลยค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตอน3 โมงเย็นใช่ยาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธุ์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
บอกมา
ถ่ายรูปกับน้องได้นะคะกล้องถ่ายรูปกับน้องได้
ทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุดท้าย
กล้องอยู่ไหนเอ่ยกล้องพี่อยู่ไหน ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มกับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
แสงไม่แขน ยูเสื้อ ลูก ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาไปส่งมาถ่ายให้น้องหน่อย เอาเมื่อวานเดินตรงไหน
เมื่อวาน
เดินในตลาด
ค่ะ
พี่ว่ามาพร้อมกัน
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เอา ในกล้องหน้าให้พี่ต้นถ่ายให้พี่ต้นกล้องเองค่ะพี่ต้น พี่ต้นไป มาถ่ายให้น้อง
คือ
ให้พี่ต้นถ่ายกล้องพี่ต้นมา เองถ่ายให้พี่ต้นให้พี่เราถ่ายให้ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ เมื่อวานดูแต่ข่าวไลฟ์ไปแวะซื้ออะไร
สอง
เมื่อวานดูแต่ข่าวไลฟ์สดกัน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ของเราครับผมจะวิ่งเข้าบ้าน
วันถ่ายไหมล่ะมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะน้องนานๆน้องมาสุรินทร์ทีนะคะ
ดูในไลฟ์สดอันไหน
นะคะเมื่อวาน
ของใคร
ของใครไม่รู้
ของนี่ผมไลฟ์อยู่โกหลังวัง
ใช่เหรอลงมา มาไม่เห็นถึงนี่เลย
<laughs>
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ทำบุญด้วยกันได้นะคะ
เป็นพี่ไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ไทยใช่ไหมดูดิ จำได้นี่
เชิญค่ะ
ไม่มีจอดรถเลย
ให้กับผู้สูงอายุ
อันนี้มานี่มานี่มาลงด้านนี้นะคะ
คนดูแลเป็นที่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
กล้องหนูอยู่ไหน
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
วิ่งเดี๋ยวเย็นนี้จะมาที่ศาลโอเคโอเค
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แล้วก็จะถึงสุรินทร์แล้ว
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
1 2 3
ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้
โอเคค่ะ
ได้ค่ะร่วมทำบุญกับน้อง
ญาติ
ร่วมบอกบุญ
ทับทิมได้นะคะ
ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
จังหวัด สุรินทร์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 
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีน้ำส้มด้วย
ค่ะเดี๋ยวบริจาค
เอาน้ำกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
เดี๋ยวแป้งรถมาใส่นะคะ
นำโดย
ส่งกำลังใจให้น้องทับทิมค่ะขอบคุณนะครับ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่
เดี๋ยวของยังเยอะอยู่เลย
ขอเงินถุง
แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เดี๋ยวเขาจะทำบุญกันก่อน
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
นี่ไงขนมปัง เนี่ย ชอบกินนะ
ไร้ญาติขาดคนดูแล
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้
เท่าไหร่อะครับ
ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ 20
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ 5บาท 10 บาทได้เลยค่ะ
ผมซื้อ นี่ผมชอบกิน
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่ของทหาร
นะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
อ่ะพี่ครับ20
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ 5 บาท
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
อ๋อน้องทับทิม ดาราช่อง 7 ตัว
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ขอถ่ายรูปไป จะแอนถ่ายให้ สวยเราจำไม่ได้เลย
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ
มาเดี๋ยวมาถ่าย
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็น
1 2 3ค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กมาเอาน้ำด้วยเด้อ
เป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับ
สวยไหม สวยนะน้องสวยก็แชร์นะฝากแชร์ฝากเคาะจอเคาะใจเปิดภาพการมองเห็นให้ด้วยนะครับ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่คนนี้สวยกว่าหนูน้อยหมวกแดงนี่หนูน้อยหมวกแดง
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
มานะ พี่ มา เท่าไหร่
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
อันนั้นเอาออกเลยไหมหรือว่ายังไง เอาเติมมาให้แอนหรือยังจะให้หรือยัง
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
เอาออกเลยครับจัดการเลย
มาร่วมบุญ
แหมก็มาจังหวะ
นะคะเช่นกันค่ะ
ถ่ายด้วยได้ไหมคะ
เอาล้มๆหน่อยน้องเดี๋ยวน้องร้อน
ร่วมทำบุญกันได้
น้องน้อยน้องหมวกแดงน้องหมวกแดงลูกน้องหมวกแดงน้องหมวกแดง
ร่วมทำบุญได้จ้ะลูกขอบคุณจ้า
แอะแอะนี่ลูกแอะแอะ น้องหมวกแดง
ขอบคุณค่ะ
น้อยหมวกแดง สวยวันสวยคืน
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะแม่
โดนเอารถมาใส่แล้วลูก
อะไร
เดี๋ยวรถตู้มาแล้ว
เดินตู้
ไปสอยเข้ามาอีกแล้ว
ซื้อ20 บาท
ไว้
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ติดติดไปเลย เจเจนี่
จะได้อ่านนะเขาจะได้อ่าน
แกะยังแกะยัง
นี่ไงกำลังแกะ
เขาจะมาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะ
เข้าใจว่าเราไปทาน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ ไปบริจาคที่
อร่อย
อร่อย
แบ่งกินไหม
อืม
หรือว่าเดี๋ยวพี่เอาไปที่ทำงานที่จะไปทหารก็ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อร่อยเลย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ น้องอ่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
เช้าแล้ว
ร่วมทำบุญให้น้องทับทิมได้นะคะ
ติดคอ อ่ะดูน้องฝาก
เอาไปแล้ว ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ยาที่ทอดทิ้งของเพื่อบ้าน ท้ายนำโดยพี่ไทย
อือหือง่วง
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
ร่วมทำบุญกับน้องทัพทิมมายาลินได้นะคะ
ดูเด็กคุณอาฟักรอเลยอ่ะ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้ม
นี่คุณพี่ก็ฟักรอเลย
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท 10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ดูดิแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ฟักรอ
พี่น้องทุกคนนะคะ
ลอตเตอรี่ควักก่อน
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ลอตเตอรี่หา บอกไว้ไง
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่2เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
ติดคอแล้ว
เจ้ายกขึ้นเออนั่นเจ้าสวย
ไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ5 บาท
งามร่วมทำบุญกับน้องทัพทิมมายาลินได้นะคะถ่ายรูปได้ไหมคะลูกเห็นในโทรทัศน์เห็นจะงาม
10 บาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
งามแท้
งามงาม
งามแท้
งามแท้งามบ่ล่ำบ่เรือ
พวกเราจากโครงการ
งามทุกเทือก
ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ไม่อันนั้น คนละคนมาสั่น
นำโดยพี่ไทยกับ
งามบ่
งามค่ะงามแน่ยังว่าคนงาม
งามงาม
กรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แม่
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
หอม
อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
ไปนี่เลยเหรอเอาเมซอนเลยเหรอเสร็จแล้วเหรอคะ
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้าง
เขาบอกไปทางนี้
ท้ายหลังที่2เพื่อ
เขาไปรอเราแล้วไม่
ก๋วยเตี๋ยวกลิ่นเตะจมูกมากเลยครับ
ไร้ญาติคนดูแล
ร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะชื่อร้าน ร้านอะไรนะ ร้านตรงเฮงนะตรงเฮงนี่
ทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และ
สวยเนาะ อ่ะ ไปเอารถที่ไหน
เอารถมานี่
กรุงเทพจะไปจังหวัดอุบล
รถ อันนี้ของแม่ไปเก็บเลยของแม่
ไปตรงไหนอะ
ต้องไปโอนมาเนี่ยตามแสงเนี่ยเดี๋ยวไปไฟแดงหน้า เดี๋ยวนี่นะ
ไปทีเนี้ยไปตาผมมั่งแหละ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะรีบ วิ่งก่อน โอ้ย ไม่จะไปวิ่ง10 กิโล วิ่งไปถึงโลร้องเอียกร้องเอียก เอียก เอียกเอียกเอียก ไป อึ๊บ อึ๊บ ไป เกียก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  โอ้ยจะถามว่าร้อนไหม ถามว่าเนื้อไหม้หรือยัง มา ดูพี่บินวิ่งไปก่อนนะ บึบบึบบึบ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ 79 ได้ 79ดูพี่ ไม่